สัทธาอันว่าพระศาสดากาเทตวาครั้นตรัสแล้วชาตกังซึ่งชาดกเอวังอย่างนี้ วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุตวังอันว่าเธอคเวสมาโน แสวงหาอยู่เทวธรรมเมซึ่งเทวธรรมทั้งหลาย หิโรตปาสัมปันโนผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยหิริและโอตตปะ วิจริตวาเที่ยวไปแล้ว ปุเพ ในการก่อนเอวังอย่างนี้ ทัตวายืนแล้วนิหาเรนะโดยทำนองอิมินานี้จตุปริสามัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัทสี่ วทันโตกล่าวอยู่ว่า อาหังอันว่าเราอปิโฉเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ ปุระโตข้างหน้ามะมะของเรา อากาสีได้กระทำแล้วอายุตังกัมมังซึ่งกรรมอันไม่ควรแล้วอิธานิในการนี้ หิเพราะว่าปุคโลอันว่าบุคคล สาตกะปฏิเขปาธิมัตเตนะสมโนนามะ ชื่อว่าเป็นสมณะด้วยเหตุสักว่า อาการมีการห้ามซึ่งผ้าสาดกเป็นต้น โหติย่อมเป็นนะหามิได้อิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งพระธรรม อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า นะคาถานี้ก็มีศัพท์ยากพอสมควรนะครับนะณ นัคขจริยานี่หนึ่งประโยคณชตานี่หนึ่งประโยคณปังกาหนึ่งประโยค แล้วก็ขึ้นกิริยาคุมภาคนะครับเหมือนกับ บทข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ นะอันนี้เป็นเอกวจนะก็ประกอบโสเทติอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เราก็มาดูคำแปลต่อไป นัคขจริยา อ่านว่าความประพฤติโดยความเป็นคนเปลือย มัจจังยังสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพ อวิตินกังขัง ผู้มีความสงสัยอันไม่ข้ามพ้นแล้ว โสเทติย่อมให้หมดจดนะหามิได้ ชะตาอันว่าชฎา มัจจังยังสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพ อวิตินกังขังผู้มีความสงสัยอันไม่ข้ามพ้นแล้ว โสเทติย่อมให้หมดจดนะหามีได้ ปังกาอันว่าเปลือกตมทั้งหลาย มัจจังยังสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพ อวิตินกังขังผู้มีความสงสัยอันไม่ข้ามพ้นแล้ว โสเทนติย่อมให้หมดจดนะหามิได้ ประโยคต่อไปนี่นะครับอันนี้ก็เป็นประโยคหนึ่งต่างหากแล้วก็วานี่ทำหน้าที่ควบบทประธาน นานาสกานี่ตัดบทเป็นนะกับอนาสกานะครับเราก็มาแปลต่อไป อนาสกาวาอันว่าการไม่กินก็ดี ตันดิละสายิกาวาอันว่าการนอนบนแผ่นดินก็ดี ระโชชันลังวาอันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ไร้ทาด้วยน้ำอันเจือแล้วด้วยธุลีก็ดี อุกุติกาปทานังวาอันว่าความเพียรอันบุคคลปรารภแล้ว โดยความเป็นแห่งบุคคลผู้กระยงก็ดี มัจจังยังสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพ อาวิตินกังขังผู้มีความสงสัยอันไม่ข้ามพ้นแล้ว โสเทนติย่อมให้หมดจดนะหามิได้อิติดังนี้ ปทัชเฉโท นะครับขึ้นปทัชเฉโทมานะครับบทแรกนะปทัชเฉโท แปลว่าอันว่าอันตัดซึ่งบทนี่นะครับปทัชเฉโทอันว่าอันตัดซึ่งบทว่าณอนาสกาดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่านานาสกาดังนี้ ปันดิเตนะอันบัณฑิตกาตัพโพ พึงกระทำขึ้นปันดิเตนะกาตัพโพมานะครับ อาโถอันว่าอธิบายว่าภัตตาปฏิเขโปอันว่าการห้ามซึ่งภัตอิติดังนี้ ภูมิสยนางอันว่าการนอนบนภาคพื้น ตันติละสายิกาอิติชื่อว่าตันติละสายิกา สารเนจิตารโช อันว่าธุลีอันบุคคลสั่งสมแล้วด้วยดีสรีเรในสรีระ กัทมะเลปนากาเรนะโดยอาการคืออันไหลทาด้วยเปลือกตมระโชชันลังอิติชื่อว่าระโชชันลัง อารัธวิริยังอันว่าความเพียรอันบุคคลปรารภแล้ว โอกุติกาภาเวนะโดยความเป็นแห่งบุคคลผู้กระยง โอกุติกาปทานังอิติชื่อว่าโอกุติกาปทานัง อิทังอัฏฐรูปังอันว่าอัฏฐรูปนี้ว่า หิ ก็ มัจโจอันว่าสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพโยใด จินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราปาปุนิสามิจักถึงสุทิงซึ่งความหมดจด โลกานิสรณสังขาตังอันบัณฑิตนพร้อมแล้วว่าการแล่นออกไปจากโลกเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ สมาทายะนะครับสมาทายะวัตยะ ร่วมมาด้วยอำนาจเนื้อความนะครับ สมาทายะวัตยะพึงสมาทานประพฤติ อิเมสุนัคขจริยาทีสุวัตเตสุในวัดทั้งหลาย มีความประพฤติโดยความเป็นคนเปลือยเป็นต้นเหล่านี้หนา ยังกินจิวัตตังซึ่งวัดอย่างใดอย่างหนึ่ง โสมัจโจอันว่าสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพนั้น มิจฉาทัสนังวัฏยจาเอวะ ยังความเห็นผิดพึงให้เจริญด้วยนั่นเทียว กิลามัทสา ภาคีอัสสจา เป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากพึงเป็นด้วยเกวลังอย่างเดียว หิเพราะว่า เอตานิวัตตานิอันว่าวัดทั้งหลายเหล่านั้น สุสมาธินานิอันอันบุคคลสมาทานดีแล้ว มัจจังยังสัตว์ผู้มีอันจะพึงตายเป็นสภาพอวิตินกังขังผู้ชื่อว่ามีความสงสัยอันไม่ข้ามพ้นแล้ว อาทาวัตุกายกังขายะอวิตินภาเวนะ เพราะความที่แห่งความสงสัยมีวัตถุแปด เป็นธรรมชาติอันตนไม่ข้ามพ้นแล้ว โสเทนติย่อมให้หมดจดนะหามีได้อิติดังนี้ วุตตังเป็นพระดำรัสอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโหติย่อมเป็น